อ่าพาพ่อเดินเข้ามานะคะ ใช้บัตรประชาชนเอ้ยไม่ใช่บัตรประชาชนขึ้นรถไฟฟ้านะคะอุ้ยขอโทษค่ะ ตายแล้วไปอ้าว
วัดอุณหภูมินะครับ
วัดอุณหภูมิที่มือนะคะ อันนี้ สามสิบหก อ้าวพ่อแตะมา ผ่าน ผ่านค่ะผ่าน
อ๋อมาพอดีหรือไปพอดีก็ไม่รู้
ไปเลยค่ะ มาถึงพอดีเลยรถ หาที่นั่งได้เลยค่ะ จับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะคะพอนั่งได้เลยค่ะ
นั่งนั่งนั่งเร็วไม่นาน
อ่ะอ่ะนี่พี่ใหญ่นั่งตรงนี้ได้
นี่ของ
อ่ะตอนนี้นั่งอยู่บนรถไฟฟ้ากันแล้วนะคะ นี่นะคะโฉมหน้าผู้ร่วมขบวนการของเรา นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเก้าคนนะคะ ไปต่ออีกนิดนึง มามามา นี่นะคะ ไป ทางไปแอร์พอร์ต โอ้ ขึ้นขึ้นลงบันไดเลื่อนสนุกเลยนะคะเนี่ยกว่าจะไปถึงที่กินข้าวตึกใบหยกนะคะต่อขึ้นบันไดเลื่อนเดินลงเดินขึ้นไม่ธรรมดา ต้องไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะเดินเนี่ยค่ะเดินไปทางนี้เดี๋ยวเราอ้อมไปนี่หน่อยนึง ตอนนี้ป๋าเจจะกินกุ้งถังนะคะที่ตึกใบหยกสกาย โอ้โหคล่องมากเลยนะคะแกะกุ้งเป็นมากเลย อันไหนแก้วซ่าอันนี้เออ
ไปดูวิวด้วยนะ
นี่นะคะ เรา กินข้าวบนใบหยกสกาย ดูจริงอันนี้ นี่พ พ่อบอกว่าขึ้นมากินข้าวถึงตึกใบหยกไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอกินอย่างอื่นก่อน <laughs> พ่อเป็นไงคะมากินข้าวที่ตึกใบหยกแล้ว อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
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 อร่อยไหมว่าอร่อยไหมว่า
อ้าวอิ่มแล้วเหรอคะ กินเยอะๆ โอ้นี่ คนนี้กำลังรีวิวการกินนะคะ
อันนี้ปลาหมึก หนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกเป็นยังไงคะชิมเลยค่ะ กินเลย เคี้ยวด้วยนะคะ รสชาติ
อันนี้หอย
มันต้องแกะอันนั้นด้วยนะ
ป๋าป๋าแกะหอยป๋าแกะหอย ปกติป๋า หอยแบบนี้ป๋าชิมไหมคะเป็นเรียกหอยคางไหมคะนี่มีเป่า
มันไม่อาว่ะ
มันไม่อาต้องเป่านิดนึง
ควรทำไง
ติดติดเรทติดเรท
ทำไงหอยถึงจะอ้า
ป๋าต้องใกล้ๆลิ้นหน่อย
วิดีโอ วิดีโอนี้ติดเรท
เลทเลทครับ เก่งเสียงครับเก่งเสียง
ไม่มีแดงไม่มีเหมือนกันอันนี้หอยอ้าไม่มี
อันนี้พี่ปูแกะกินไปแล้ว
เอาเหรอ อันนี้ตัวที่สอง
ชิมดูว่าเหนียวไหม อ่ะรีบนิดนึงนะคะ
อร่อยใช้ได้นะ
โอเค
กินไหมนะกินไหมนะ
อามโอเค ตอนนี้เรากำลังจะลงลิฟต์แก้วกันนะคะ ตรงนี้เข้าไปเลย จากชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ของตึกใบหยกสกายนะคะ
นี่
นี่
ไอ้ใครจะถ่ายวิดีโอ
นี่ก็ต้องถ่ายอยู่ค่ะ
เป็นนี่เราไปจริง
วู้ หวาดเสียว
โอ้ย เฮ้ยกูกลัวว่ะ
กลัว คน
โอ้ย
คนหัว stand up
โอ้ยถ้าพี่ต่อยมา รู้เรื่อง
พี่ต่อยมานี่ยุ่งเลย
โอ้พี่ต่อยมายุ่งเลย
ไง
แค่นี้แค่ไหนกันเชียว
เฮ้ยมันเร็วจังวะ
มันเร็วมันเร็วค่ะ
เร็วเร็วฮะเร็ว เห็นเปล่า
เห็นไหม
เอาใจไหม
เนี่ยตรงเนี้ยโซนเนี้ยตึกสวยนะครับ
นี่
มุมนี้ผมว่าโอเคเลยอ่ะ
เออตึกสวย
โอ้
มันมีเลือดเป็นระยะระยะ
มากเลยอะ
มันจะเป็นเหมือนกั้นอันนี้ไว้นะคะ
เหมือนบูไน
ก็หวาดเสียวอยู่นะน่ะ
โอ้โรงแรม อันนั้นโรงแรมเซ็นทรา
อ๋อเซน
ไม่มันไม่เห็นมันไม่เห็นอันนั้น
เซนทราแกน
นี่ไงพวกเราได้มาให้มันสุดๆไปเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้า
พี่ใหญ่กลัวอะไรพี่
ทีแรกกลัวนะบอกตรง
ดูหน้า
หนูไม่กลัวหนูไม่กลัว
ดูหน้า
แค่ไหนกันเชียว
ดูหน้าดูหน้า
เหรอ
เก้าคนของเรามาได้หกคน
มาได้หกค่ะ
เราเก็บผ้าไว้นะคะเราเก็บผ้าไว้ในที่ที่นั่งเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อน่าจะใกล้ถึงแล้ว
เอาถึงแล้วทำไมเราจะต้องไปต่อไง
ไม่เราก็
เราก็กดใหม่
สี่ห้าหก
ครั้งเดียวในชีวิตพี่ เรายืนท่านี้เลยพี่เราอะ
นะ
เจ็ด
เรากำลังเริ่มขึ้น
เอาแล้วครับพูดหน้าไปอยู่ข้าง
เริ่ม
ยืนตรงนี้
หน้านะ
ขึ้นแล้วนะคะ
เลยเราอะ
พี่สุดตรงนี้ถ้าตอนขึ้นเนี้ยจะสวย
ความวิว
นี่สองคนครับ
แค่ไหนกันเชียวเรามองต่ำเลยพี่เรามองพื้นเลยเราอะใจอยู่แล้ว
สิบเจ็ด
มองสูง
สิบแปด
จะไปมองพื้นทำไม
สิบเก้า
มองมองอะไรเนี่ยมอง
ยี่สิบ
เฮ้ยดูดิเหมือนเหมือนเราลอยขึ้นได้อะ
พอชั้นยี่สิบพอชั้นยี่สิบเราจะเริ่มเห็นบรรยากาศรอบข้าง
โอ้ย
ว้าว
นะ
ตกใจ
ของลิฟต์แก้ว
มองต่ำเลยพี่
ทำไมใช่ อย่าอย่าถอยเลยอย่าถอยอย่าถอย
ผมแค่นี้สบายอยู่แล้ว
อย่าถอย
เฮ้ยกลัวจริงกลัวจริงกลัวจริง อะไรอะครับทำไมทำแบบนี้เลย
กลัวกลัวมันน่ากลัวอยู่นะพี่
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
กลัวจริง อุ้ยใจหายเลยอุ้ย
ตอนนี้ ตอนนี้เราขึ้นห้าสิบกว่าแล้วนะคะ
แป๊บเดียวเองไม่ถึงห้านาที
อุ้ยนี่คือพี่ต่อยมานะงานเข้าแน่เลยเนี่ย
แต่หน้าพี่ต่อยมาจะได้ชิน
พี่ต่อยกลัวความสูงเหรอคะ
ใช่
บัว
ดูคลิปนี้มันมันมัน
อืม
มันขึ้นแบบว่านุ่มกว่าลิฟต์ที่เราขึ้นมา
ถ้าไป
เออใช่
วัดเฉลิมพระเกียรติพี่ต่อยไปไม่ได้แน่ๆ
โอ้
สูงมาก
สูงจัด
เดี๋ยวเราเริ่มชินเราขอลงอีกเที่ยวได้ไหม
โอ้ไม่เอา
ขึ้นขึ้นลงลงพอแล้วพี่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเราไปหาถ่ายรูปตรงเมื่อกี้นี้ไปหา
รอบเดียว รอบเดียว
เอ๊
ถ่ายรูปตรงสวยๆเจ็ดสิบเจ็ด
รู้เรื่อง
แค่ไหนกัน
เย
ชั้นเจ็ดสิบ้เจ็ด
เชียว
ถึงชั้นเจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะไปเลยออกมาแล้ว
ชั้นเจ็ด
เออขอขอถามความรู้สึกหน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่ใหญ่คะพี่ใหญ่คะคือ
โอ้โล่งจริง
เป็นไงบ้างคะกิน
มากอร่อยค่ะเยี่ยมเลยบรรยากาศดี
โอ้ เย่ดูนะคะวิวข้างหลังนะคะหนึ่งจะสวยงามนะคะนี่ อ่าพี่ใหญ่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อร่อยมากครับผมบรรยากาศดีด้วยครับ
เดินช้อปปิ้งตลอด
ตบท้ายข้าวเหนียวทุเรียนค่ะกุ้งแม่น้ำมันเยิ้มอิ่มจุกๆเลยค่ะ
ตีมไกด์นะคะ
กินกินอย่าให้กักกักไม่ให้ออกค่ะ
<laughs> อ้าวแล้วป๊าป๊าล่ะคะ
อร่อย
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 อ้าวซอย
ต้องถามพ่อ
อิ่มครับวิวสวย
แล้วแล้วพ่อล่ะคะเป็นยังไงคะ พ่อเป็นไงบ้างคะตอนนี้ <laughs> อร่อยอร่อยโอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวกันนะคะตอนนี้เราอิ่มแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปดูวิวกันเพราะว่าหมดเวลาแล้วเราอยู่กันจนคุ้มจนวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ อ่า
ได้หมดเลย
เยี่ยมทีทีเหรอคะ
เย็บทีทีเย็บอาบอาบได้หมด
อันนี้เป็นผู้ชายอะไรคะ
ผู้ชายเย็บผ้า
<laughs> โอเคนี่นะ คะเราพาพ่อเดินขึ้นมาชมวิวหลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วให้พ่อเดินขึ้นมาชมวิวที่ชั้น แปดสิบสี่นะคะ
เอาไม่ได้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พ่อเดินนำเลยอ่ะ พ่อเก่งมากเลยอ่ะ
พ่อเดินนำก่อนนะคะไอ้ไอ้พวกนี้ตามไม่ทันแล้วนะคะ นี่อันนี้จะเป็นที่ คนที่วิ่งในแต่ละปีที่ได้ คนที่ได้แชมป์นะคะ อ่า ถึงแล้วชั้นแปดสิบสี่ไป เอ้ยมันเลื่อน นี่ไงที่เขาให้หมุนโอ้เขาเปิดหมุนนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน ถ่ายมันถ่ายมันเดี่ยวมันก่อน
อ่ะ
เอาซอยไปดิถ่ายเดี่ยว
นี่ไงชั้นนี้
ถ่ายเดี่ยวจะไปยืนตรงนู้น เดี๋ยวรอพร้อมกัน
ตอนนี้มันกำลังเริ่มหมุนนะคะ นี่
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วถ่าย
โอ้โอ้ ถ่ายเดียวพี่อัดวิดีโออยู่นะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น นะคะ นะคะ วนพอดี นี่นะ
อีกสองชั่วโมงถึงจะเริ่มอยู่
กำลังไป
มาแล้วไปพ่อขึ้น ไปพ่อ
มันกำลังหมุนมันกำลังหมุน
พ่อเก้า
อ่า นี่ ตรงนี้ก็กำลังหมุนนะคะ นี่วิวเป็นไงล่ะ สวยใช่ไหม
มากเลยนะ
โอเคมา
มันหมุน
ได้อยู่นะได้อยู่โอ้โห
ไม่ใช่แค่ไหนตึกหมุนเราไม่หมุน
ไม่ใช่คราวที่แล้วมันมาเรามามันไม่หมุนนี่หว่า
จะไม่หมุนมันมาตอนกลางวัน เราเราขึ้นไปตรงนี้ก็ได้เราก็จะได้
หมุนไง
เขาหมุน
รอบรอบหมดครับ
อันนี้อันนี้หมุนค่ะเนี่ย อันนี้หมุน นี่ โอ้นี่นะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนที่ตึกใบหยกสกายนะคะ นี่ แต่ละคน ขึ้นมาชมวิว นี่ดูวิวข้างนอกนะคะสวยมาก
รอบที่แล้วมาไม่
เอ่อตอนนี้เขาเปิดให้หมุน นี่นะคะตอนนี้เรากำลังชมวิวยามค่ำคืนที่ตึกใบหยกสกาย
มาเที่ยววันธรรมดา คนน้อยไม่ต้องแย่งกัน ครับอากาศเย็น
ลมเย็นเย็นมากเลย
จอย
นี่นะคะ จะค่อยๆหมุน
สรุปคืออาทิตย์ต่อ สรุปคืออาทิตย์ต่อไปสองอาทิตย์เราเจอกัน โรงแรม โรงแรมไหนดี ไม่ใช่พวกเราทั้งหมด
บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
ลมเข้าด้านโน้นลมเข้าด้านโน้นนะ
ตรงนี้จะไม่มีลม โอ้โห พ่อเดินตัวปลิวนะคะ
พ่อชูนะเมื่อเช้านี่ดีจังเลยเนี่ยแข็งแรง
นี่นะคะ จะค่อยๆหมุน นี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่นะคะ เห็นถนน หลายเส้นด้านล่างนะคะ ว่ามันคดโค้งคดเคี้ยวขนาดไหนนะคะ นี่ น่าจะมีอุบัติเหตุด้านล่างนะคะ เป็นไงคะ ตรงนี้สวยงามไหมคะ นี่มุมนี้สวยมากๆเลย ว้าวๆขยับเข้ามา เดี๋ยวเราเฮ่พร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้
แม่ออกก่อน
ตอนนี้เอาแมสออกนะคะ ตอนนี้เฮ่พร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราทานอาหารเสร็จแล้วเราดูเอ่อวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม เฮ
โอ้โหเต็มหน้าเลยอ่ะ
่
เต็มหน้าหนูว่าไม่
โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
อ่ะ อีกทีนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ โอเค
โอ้อยู่ใกล้ๆพี่หน่อยมันมันจะน่ากลัวดิ
นี่พ่อนะ
ไม่น่ากลัวเธอต้องมอง
ไม่ต้องกลัวหรอกพ่อ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เธอต้องมอง
ลงแล้วนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ยังไม่สูงเท่าเมื่อกี้
พ่อพ่อไม่กลัวนะพ่อจะผมแน่นเลย
นี่นะคะบรรยากาศที่เราลงเล็บแก้ว
จะต่อยหัวเราะฮิ
บรรยากาศเราลงเล็บแก้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาลักลงอีกรอบแล้ว
พี่หน่อยบอกชักสนุกแล้ว
จะลักลงอีกสักรอบเลย
ไม่ค่อยน่ากลัวไม่น่ากลัว
อื้อไหม
พ่อบอกไอ้ลูก
ไม่เดี๋ยวพอไปถึง
พี่ใหญ่ก็จะบอกว่า
พอไปถึงชั้นยี่สิบก็จะมืดหมด
พ่อขยันไหม
พ่อจะผมได้แรงไง
พ่อขยันไหม
แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว
สามเก้าสามแปดสามเจ็ด
นาทีเดียวเอง นู่นสระว่ายน้ำนู่นโรงแรมเห็นไหมสระว่ายน้ำข้างบน
อ๋อในสนามปั่นใช่ไหม
เฮ้ยสระว่ายน้ำเอา
พ่อพ่อดูไว้นะว่า
ตรงนี้แหละ
นั่นแหละ
มืดแล้ว ถ้าชั้นยี่สิบจะมืดแล้ว
เออ
โอ้ตื่นแล้ว
เราไปชั้นหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
เอาฟังดนตรียังจะฟัง
เฮ้ยมา ยังอยู่ในที่อยากแบบสงสารใจ สามวันป๋าหมักมาสามวัน
ร้องเลย มันจะมีกลิ่นแบบแอลกอฮอล์เล็กๆ
กูกูจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนเลย
ถ้าเหนียวทุเรียนแล้วขึ้นข้างบนแน่ไป
อ่าใกล้แล้วนะคะสาม
เรียบร้อ ย
สอง
สอง
หนึ่
หนึ่
ง
ง
เร็วค่ะ อ่า
ปล่อยนะไป
อ่าถึงแล้วค่ะออกได้เลยออกได้เลยค่ะ
อ่า
ขึ้นไปอีกรอบได้ไหมเนี่ย
อ่าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกข้างหน้าได้เลยนะคะ
อ๋อดูกัน
ออกข้างหน้าเดี๋ยวเดินถนนออกไป โอ้ เย้พ่อยังเดินไหวอยู่นะคะ พ่อยังไม่ต้องห่วงเลยอันนี้แบบว่าชิลมากในการมาทริปกินอาหารบุฟเฟ่ที่ตึกใบหยกครั้งนี้นะคะ ยังไหวยังไหว ก็เริ่มเก็บของข้างหน้าตลาดแล้วนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปกับรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ คือถือว่าทริปนี้ก็เป็นอันจบทริปนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ว อิ่มอร่อยสนุก อาหารไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะที่สำคัญคือกลุ่มของเราแล้วก็ทริปของเรานะคะตรงนี้โอเค bye bye ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Tatar Life Yogurt ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ